เห็นคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์
อีกแล้ว
10 โมงเช้าจะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
จะเอาข้อมูลที่มีอยู่ในมือเนี่ย
อืม
ที่มีตำรวจมีนักการเมืองนะครับเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องของเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยไปยื่นนะครับเขาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวจะเป็นหมัดเด็ดเนี่ยที่น็อกผบ.ตร.ให้เลย นี่ครับคุณผู้ชมครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ได้ออกมาเปิดโปงเส้นทางการเงินเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่อ้างบอกว่าเชื่อมโยงกับตำรวจชุด PCT 1-5 ครับก็คือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งหน่วยงานนี้ขึ้นตรงกับผบ.ตร.นะครับ รวมไปถึงกรณีที่4สมาคมตำรวจยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.เพื่อให้เอาผิดคุณอัจฉริยะเมื่อวันก่อนด้วย คุณอัจฉริยะครับบอกว่า4สมาคมตำรวจเปรียบเหมือน4ยอดกุมารที่ถูกไหว้วานให้มาร้องเรียนเอาผิดตัวเขาซึ่งไม่เคยมีที่ไหนในโลกที่พลเมืองดีเนี่ยออกมาเปิดโปงผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะความผิดแก๊งสแกมเมอร์เว็บพนันออนไลน์แล้วถูกพุ่งเป้ามาฟ้องปิดปาก แทนที่จะไปเร่งรัดตำรวจให้ไปจับกุมคนผิดนะครับ คุณอัจฉริยะยังบอกว่าเน่ครับผมเอาแผนผังรายชื่อ ทั้งข้าราชการตำรวจนักการเมืองท้องถิ่นมาเปิดเผยโดยบอกว่าแผนผังนี้แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มตำรวจกับ เส้นทางการเงินต่างๆที่ไป เชื่อมกับเว็บพนันออนไลน์บัญชีม้านะครับของมินนี่จำได้ไหมตอนนั้น
ค่ะจำได้
ที่มีข่าวใหญ่โตเลยครับแก๊งมินนี่หนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันของสน.เตาปูน โดยมีจำนวนเงินนะครับที่ถูกนำไปมอบให้ตำรวจเป็นรายเดือนด้วย นอกจากนี้ยังมีแผนผังที่แสดงให้เห็นว่าเงินจากบัญชีม้าเว็บพนันต่างๆเนี่ยถูกโอนไปที่นายตำรวจระดับสูงตั้งแต่ระดับรองผู้การจังหวัดตำรวจท้องที่ในจังหวัดและก็มีตำรวจอีกหลายหน่วยงานด้วย เฉลี่ยเนี่ยเป็นหลักล้านทั้งนั้นแหละครับ แต่ข้อสำคัญก็คือเงินจากเว็บพนันของมินนี่เนี่ย ถูกโอนไปที่นักการเมืองรายหนึ่งในภาคใต้กับพวกครับรวมไปถึงเครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่นและก็กลุ่มบุคคลใกล้ชิดของอดีตผบ.ตร.ด้วย นอกจากนี้คุณอัจฉริยะนะครับยังพูดถึงพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติครับบอกว่าในสมัยที่ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย เป็นยุคที่ตำรวจไซเบอร์เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย นักข่าวก็งงเฮ้ยตอนนั้นมันมีเสียงชื่นชมไม่ใช่เหรอ โอ้โหว่าปราบพวกเว็บพนันออนไลน์ได้คุณอัจฉริยะบอกว่าแม้ว่าจะจับคดีเว็บพนันออนไลน์หรือว่าสแกมเมอร์ได้มากมายแต่หลายคดีสำนวนมันอ่อนจนอัยการไม่ส่งฟ้องครับ แล้วก็ท้าบอกว่า พลตำรวจโทไตรรงค์กล้ามาดีเบตกับเขาไหม นี่ครับ นอกจากนี้คุณอัจฉริยะก็ฝากไปถึงนายกอนุทินครับบอกว่ามีความจริงใจในการปราบแก๊งสแกมเมอร์มากน้อยแค่ไหนอะ อยากจะเห็นความจริงใจของท่านครับ แล้วก็ take action โดยตรง ไม่ใช่ใช้คำพูดลมๆแล้งๆ พูดแค่ว่ายึดทรัพย์จับกุม แล้วก็ตั้งคณะกรรมการปราบปรามสแกมเมอร์เท่านั้นเองครับ ขณะเดียวกันครับมีการตั้งข้อสงสัยไปถึงผบ.ตร.ด้วยว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่าดูแล้วไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์หรือว่าเว็บพนันออนไลน์เลยนะ ซึ่งวันนี้ครับคุณอัจฉริยะประกาศบอกว่า 10 โมงเช้าจะเอาพยาน
มีแซวไปถึงผบ.ตร.ด้วยนะ แต่ที่สำคัญก็คืออย่างนี้คุณรังสิมันต์โรมค่ะล่าสุดพูดถึงธรรมนัสด้วย ปัจจุบันเป็นรองนายก
ทมน.
<laughs> ย่อมาจาก
<laughs> ธรรมะย่อมชนะอธรรมนะ
<laughs> แต่คุณรังสิมันต์โรมไม่ได้ใช้คำย่อเหมือนคุณไอซ์แต่เนี่ยใช้คำตรงๆเต็มๆเลยแล้วก็พูดไปถึงนายกหนูด้วยว่าถ้ายังมีธรรมนัสอยู่เป็นรองนายกและรัฐมนตรี
เป็นเพราะว่ามันไปเชื่อมถึงใครหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ทางผม
อันเนี้ยการทำ หน้าที่ของการเมืองอาจจะมีปัญหาได้นะ
เอาละถ้าให้แฟร์กับทุกฝ่ายนะครับ
ก็คืออยากให้ปลดออกเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่ซึ่งแน่นอนพยายามจะเรียกร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยให้มาชี้แจงข้อมูลให้ยื่นเอกสารข้อมูลไม่เคยมาเลย
เราอาจจะเริ่มพอเห็น การนับหนึ่ง แต่ว่าเป็นในอีกกรณี เช่น ไม่ว่าจะเป็น กรุ๊ป
อันนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนไทยอยู่แล้วนะคะ
เป็นกรณีของอีเลีย PLC
ซึ่งก็ดูแล้วก็ยังเพิกเฉยอยู่อะค่ะ
กรณีของ ก็
มีการประชุมคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและปฏิรูปประเทศซึ่งก่อนประชุมคุณรังสิมันต์โรมเอง
แต่ว่าพอเป็นกรณีของปรินซ์ เรา ข้อมูล นะครับ
ก็ออกมาให้ข้อมูลสัมภาษณ์นักข่าวนะคะ
แทบจะไม่ ดังนั้นเนี่ย
พูดถึงความคืบหน้าในการติดตามปัญหาสแกมเมอร์ในไทย
หลายๆกรณีเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่า มันมีปัญหาในเรื่องพวกนี้
ถือว่าความคืบหน้าน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้เอ่ยใดๆที่เขากำลังขับเคลื่อนกันอยู่ ซึ่งเรื่องนี้บ้านเราการปราบสแกมเมอร์ดูเงียบจริงๆ
ก็หวังว่าจะ
นะคะแต่เดี๋ยวก็เสียงดังขึ้นแล้วแหละเพราะนายกหนูก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วอย่างจริงจังด้วยเดี๋ยวข่าวต่อไปก็จะได้รับทราบข้อมูลกันเอาเป็นว่ามีการตั้งหน่วยงาน
จริงๆเนี่ย ก็ชัดเจนมาโดยตลอดนะครับว่า ณวันนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อกรณีของ เนี่ยนะครับที่
เพื่อจะมาตรวจสอบปราบปรามแต่ดูจะเกียร์ว่างพอสมควรไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจังเลยไม่มีพยานหลักฐานไม่มีข้อมูลเพราะขออะไรไปเงียบกริบไม่เคยมีใครยื่นให้เลย
ไม่ให้ความร่วมมือ รูปแบบ พยายามที่จะใช้กระบวนการ แกล้งสื่อมวลชน วิพากษ์วิจารณ์
โดยเฉพาะกรณีของปริ้นกรุ๊ป
ไปจนถึง
จากที่ดูข้อมูลต่างๆแล้วไม่มีความคืบหน้าเลยอะค่ะ
การที่มีข้อสงสัย โยงคุณธรรมนัส
ส่วนเรื่องร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเองซึ่งปัจจุบันก็เป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยนะคะ
กับเรื่อง ที่มันเป็นองค์ประกอบเนี่ยผมคิด
ไม่ได้ให้ความร่วมมือทุกรูปแบบไม่มีการชี้แจง
ว่า ไม่มี
ตอนนี้ค่ะ
ไม่มีข้อมูล
ก็มีการออกมาขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังว่าถ้าหากว่าร้อยเอกธรรมนัสยังนั่งรองนายกหรือว่านั่งรัฐมนตรีอยู่อะค่ะ จะเป็นการสร้างความไม่มั่นใจให้กับรัฐบาลชุดนี้ว่าไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหา และถ้าหากว่าร้อยเอกธรรมนัสยังไม่มาชี้แจงต่อกรรมาธิการแบบนี้เรื่อยๆ ก็เป็นไปได้ง่ายมากที่ทุกคนจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าตกลงเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ใช่หรือไม่ ไม่ได้คาดหวังว่าร้อยเอกธรรมนัสจะลาออกหรอกแต่คาดหวังให้นายกสั่งปลดออกจากครม.เลยไม่งั้นสั่นคลอนในตำแหน่งรัฐบาลอย่างแน่นอนฟังดูค่ะ
หรือเป็นเพราะว่ามันไปเชื่อมถึงใครหรือเปล่า อันนี้คือพฤติการหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเป็นองค์ประกอบเนี่ยผมคิดว่าผมได้ข้อสรุปแล้ว ว่าการให้คุณธรรมนัสไปต่อในฐานะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่มีทางสร้างความมั่นใจให้กับรัฐบาลในการที่จะเรียกความเชื่อมั่นในเรื่องของการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ได้เลย ผมคิดว่าหลายๆองค์ประกอบเนี่ยเราไม่น่าจะ ผมคิดว่าสังคมไทยไม่น่าจะยอมให้คุณธรรมนัสเนี่ยได้ไปต่อในฐานะรองนายกรัฐมนตรี แต่ว่ามันก็อยู่ที่คุณอนุทิน ถ้าคุณอนุทินไม่ดำเนินการอะไร นะครับ สังคมไทยก็จะตั้งคำถามกับคุณอนุทินเช่นเดียวกันกับที่ตั้งคำถามกับคุณธรรมนัส ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็อยู่ที่คุณอนุทินนะครับว่าตกลงเนี่ยคุณอนุทินจะเอาอย่างไร จะปราบสแกมเมอร์เนี่ยก่อนที่จะปราบสแกมเมอร์เนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นโดยการปราบรัฐมนตรีสีเทาทั้งหลายที่อยู่ในครม.นี้ก่อนเลย
นะคะรัฐมนตรีสีเทาใครกันเนาะนี่บิ๊กโจ๊กก็มานะคะเมื่อวานพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลอดีตรองผบตร.มายื่นหนังสือหลักฐานเรื่องการเก็บสวยเว็บพนันของ PCT 4 ต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงค่ะซึ่งก็มีการประชุมร่วม 4 ชั่วโมงชี้แจงกับคณะกรรมาธิการทั้งช่วงเช้าและบ่ายประเด็นหลักๆมีอยู่ 2 เรื่องคือยื่นหลักฐานเส้นทางการเงินการรับผลประโยชน์จากเว็บพนันของตำรวจทั้งหมด 30 กว่านายเพิ่มเติมจากที่ผบตร.ได้ชี้แจงไปแล้วรวมถึงนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ภาคใต้ด้วยส่วนเรื่องที่มีพลตำรวจเอกวินัยทองแสงอดีตรองผบตร.นายกสมาคมตำรวจที่ออกมาต่อว่าตนว่ามีข้อมูลทำไมไม่ออกมาบอกก็อยากจะบอกว่าอ๋อยื่นให้ทั้งหมดแล้วกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบตร.ไปหมดแล้วยื่นไปหมดแล้วเอกสารนะคะ <laughs> แต่บิ๊กโจ๊กก็พูดว่าแต่ท่านเพิกเฉยไม่ทำอะไร ก็เลยต้องนำหนังสือชุดนี้มายื่นให้รังสิมันต์โรมนะคะ เรื่องนี้ผ่านมาเป็นปีทำไมไม่ไปคุยกันเองเหมือนเงินจากเว็บพนันที่จ่ายให้ชุด PCT 4 เนี่ยแหละค่ะซึ่งจะเกี่ยวพันหรือเชื่อมโยงกับสสชช้าง ให้ไปตรวจสอบละกันเพราะตอนนี้หลักฐานยื่นให้รังสิมันต์โรมกับคณะกรรมการทั้งหมดแล้วเรียบร้อยฟังดูเพิ่มเติมค่ะ
ในก่อนชี้แจงเนี่ยนะฮะผมได้มายื่นพยานหลักฐานนะครับเกี่ยวกับเส้นเงินนะ การรับผลประโยชน์จากเว็บพนันนะฮะ ของตำรวจทั้งหมดเนี่ยประมาณ30 กว่าคนเพิ่มเติมจาก ที่กรตล.ชี้มูลไปแล้วนะ ทั้งผบ.ต่อศักดิ์และตำรวจ200กว่าคนอันนี้เพิ่มอีก30 กว่าคนนะรวมถึงนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ภาคใต้
แน่นอนทุกคนรู้ว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตำรวจแล้วสำหรับบิ๊กโจ๊กนะคะแต่อยู่ในฐานะประชาชนไงบิ๊กโจ๊กบอกว่าจ่ายภาษีเหมือนคนทั่วไปย่อมจะมีสิทธิ์จะยื่นให้ตรวจสอบประเด็นสำคัญก็คือเส้นทางการเงินต่างๆที่เอามายื่นให้ในครั้งนี้มีการโอนเงินไปให้ตำรวจถึง100 กว่าครั้งแล้วก็มีโอนเงินไปให้เมียตำรวจเป็นบิ๊กตำรวจด้วยพี่ชายบิ๊กตำรวจด้วย ระบุต่อเต่าออกมานะคะ แล้วก็พี่สาวบิ๊กต่อเต่านายเวรบิ๊กต่อเต่าอย่างเงี้ยค่ะ นอกเหนือจาก200กว่าคนแล้วก็เท่ากับว่าบิ๊กต่อเต่าเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายทุกเรื่องใช่หรือไม่ อักษรย่อต่อเต่าคุณปิ๊ก ใครดีนะ แล้วก็ต่อมาค่ะนายรังสิมันต์โรมก็ออกมาชี้แจงนะคะ บอกว่าข้อมูลทั้งหมดที่บิ๊กโจ๊กนำมายื่นเป็นของจริงและก็เป็นความเน่าเฟะสูงสุดในวงการตำรวจแต่ต้องให้ความเป็นธรรมนำมาตรวจสอบก่อนสัปดาห์หน้าค่ะจะนำเรื่องนี้พิจารณาคาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องแค่วงการตำรวจน่าจะโยงไปถึงนักการเมืองบางส่วนประมาณ 2-3 คนรวมถึงอดีตผบ.ตร.ที่เกี่ยวพันกับเครือข่ายสแกมเมอร์ด้วยเช่นเดียวกับตำรวจชุด PCT 4 ด้วยที่บิ๊กโจ๊กเอาหลักฐานมามอบให้ทั้งหมดแล้วนะคะ
เอาละวันนี้ต่อเนื่องครับเห็นคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์
อีกแล้ว
10 โมงเช้าจะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะเอาข้อมูลที่มีอยู่ในมือเนี่ย ที่มีตำรวจมีนักการเมืองนะครับเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องของเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยไปยื่นนะครับเขาบอกว่า เดี๋ยวจะเป็นหมัดเด็ดเนี่ยที่น็อกผบ.ตร.ให้เลย นี่ครับคุณผู้ชมครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ได้ออกมาเปิดโปงเส้นทางการเงินเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่อ้างบอกว่าเชื่อมโยงกับตำรวจชุด PCT 1-5 ครับก็คือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งหน่วยงานนี้ขึ้นตรงกับผบ.ตร.นะครับ รวมไปถึงกรณีที่4สมาคมตำรวจยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.เพื่อให้เอาผิดคุณอัจฉริยะเมื่อวันก่อนด้วย คุณอัจฉริยะครับบอกว่า4สมาคมตำรวจเปรียบเหมือน4ยอดกุมารที่ถูกไหว้วานให้มาร้องเรียนเอาผิดตัวเขาซึ่งไม่เคยมีที่ไหนในโลกที่พลเมืองดีเนี่ยออกมาเปิดโปงผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะความผิดแก๊งสแกมเมอร์เว็บพนันออนไลน์แล้วถูกพุ่งเป้ามาฟ้องปิดปาก แทนที่จะไปเร่งรัดตำรวจให้ไปจับกุมคนผิดนะครับ คุณอัจฉริยะยังบอกว่าเน่ครับผมเอาแผนผังรายชื่อ ทั้งข้าราชการตำรวจนักการเมืองท้องถิ่นมาเปิดเผยโดยบอกว่าแผนผังนี้แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มตำรวจกับ เส้นทางการเงินต่างๆที่ไป เชื่อมกับเว็บพนันออนไลน์บัญชีม้านะครับของมินนี่จำได้ไหมตอนนั้น
ค่ะจำได้
ที่มีข่าวใหญ่โตเลยครับแก๊งมินนี่หนึ่งในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันของสน.เตาปูน โดยมีจำนวนเงินนะครับที่ถูกนำไปมอบให้ตำรวจเป็นรายเดือนด้วย นอกจากนี้ยังมีแผนผังที่แสดงให้เห็นว่าเงินจากบัญชีม้าเว็บพนันต่างๆเนี่ยถูกโอนไปที่นายตำรวจระดับสูงตั้งแต่ระดับรองผู้การจังหวัดตำรวจท้องที่ในจังหวัดและก็มีตำรวจอีกหลายหน่วยงานด้วย เฉลี่ยเนี่ยเป็นหลักล้านทั้งนั้นแหละครับ แต่ข้อสำคัญก็คือเงินจากเว็บพนันของมินนี่เนี่ย ถูกโอนไปที่นักการเมืองรายหนึ่งในภาคใต้กับพวกครับรวมไปถึงเครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่นและก็กลุ่มบุคคลใกล้ชิดของอดีตผบ.ตร.ด้วย นอกจากนี้คุณอัจฉริยะนะครับยังพูดถึงพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติครับบอกว่าในสมัยที่ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย เป็นยุคที่ตำรวจไซเบอร์เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย นักข่าวก็งงเฮ้ยตอนนั้นมันมีเสียงชื่นชมไม่ใช่เหรอ โอ้โหว่าปราบพวกเว็บพนันออนไลน์ได้คุณอัจฉริยะบอกว่าแม้ว่าจะจับคดีเว็บพนันออนไลน์หรือว่าสแกมเมอร์ได้มากมายแต่หลายคดีสำนวนมันอ่อนจนอัยการไม่ส่งฟ้องครับ แล้วก็ท้าบอกว่า พลตำรวจโทไตรรงค์กล้ามาดีเบตกับเขาไหม นี่ครับ นอกจากนี้คุณอัจฉริยะก็ฝากไปถึงนายกอนุทินครับบอกว่ามีความจริงใจในการปราบแก๊งสแกมเมอร์มากน้อยแค่ไหนอะ อยากจะเห็นความจริงใจของท่านครับ แล้วก็ take action โดยตรง ไม่ใช่ใช้คำพูดลมๆแล้งๆ พูดแค่ว่ายึดทรัพย์จับกุม แล้วก็ตั้งคณะกรรมการปราบปรามสแกมเมอร์เท่านั้นเองครับ ขณะเดียวกันครับมีการตั้งข้อสงสัยไปถึงผบ.ตร.ด้วยว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่าดูแล้วไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์หรือว่าเว็บพนันออนไลน์เลยนะ ซึ่งวันนี้ครับคุณอัจฉริยะประกาศบอกว่า 10 โมงเช้า จะเอาพยานหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายข้าราชการตำรวจและเกี่ยวข้องกับ สมาคมตำรวจทั้ง 4 หรือว่าที่เรียกกันว่า 4 ยอดกุมาร รวมไปถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ถูกออกหมายจับทั้งในคดีออนไลน์แล้วก็เครือข่ายเว็บพนันรายใหญ่ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีที่ไปเกี่ยวโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้มาแฉด้วย ซึ่งหลักฐานนี้ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับและก็เป็นหลักฐานที่ยังไม่เคยถูกดำเนินคดีด้วย ก็เชื่อว่าจะเป็นหมัดเด็ด ที่จะน็อกผบ.ตร.ได้ครับ
TS 911เนี่ย
ซึ่งคุณอัจฉริยะครับบอกว่า หลังจากนี้จะนั่งประท้วงอยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนกว่าจะสามารถปิดเว็บพนันของเครือข่ายนักการเมืองได้ครับเพราะว่าทุกวันนี้ บอกว่าจะปราบอ่ะแต่ก็ไอ้เว็บพวกนี้ก็ยังเปิดใช้ให้บริการลูกค้าอยู่ตามปกติเลยครับ
มีการจ่ายเงินรายเดือน ให้กับชุด PCT 4 อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าท่านพรุ่งนี้เราจะได้เห็นของจริง บนถนนหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถนนพระราม 1ในเวลา 10 นาฬิกา นะครับ ผมอยากให้โลกทั้งโลกรู้ว่า ทำไมบ้านเราถึงปราบสแกมเมอร์ไม่ได้ ทำไมมันถึงปราบเว็บพนันออนไลน์ไม่ได้ นะครับจะเป็นหลักฐานเก่าหลักฐานใหม่ไม่ใช่สาระสำคัญ หลักฐานนี้ยังไม่มีใครถูกดำเนินคดีแม้แต่รายเดียว มีเฉพาะการดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลกับ ลูกน้องเพียงแค่ไม่กี่คน คนทั้งโลกคนทั้งประเทศไทย จะได้เห็นความจริงที่เป็นเอกสาร ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนปัจจุบันนี้ นะครับ ยังเปิดเว็บพนันออนไลน์ได้เหมือนเดิม นะครับ เว็บที่ถูกจับกุมเมื่อปี 66 ปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม
ท่าทีของผบ.ตร.พยายามปะตอบสื่อมาตลอดในเรื่องของที่พยายามเปิดโปง มองเรื่องนี้ว่ายังไง
ก็เขาเป็นคนที่ ขี้ขลาดไง เป็นคนที่เป็นอีแอบไง นะ พรุ่งนี้เขาเจอหมัดเด็ดผมเนี่ย น็อกคาสตช.และเรื่องนี้ไม่มีใครรู้มาก่อน และมีหลักฐานเป็นเอกสารด้วย
โอ้โหน่าติดตามมากครับวันนี้
ก่อนที่ผมจะทำเรื่องนี้ผมได้
10 โมงเช้านะครับ
ปรึกษาลูก
คุณอัจฉริยะ
ภรรยาผมนะ
พูดทิ้งท้ายด้วยบอกว่า
ว่า จะเกิดการ
ไม่มีใครบ้าเท่าผมแล้วแหละ
สร้างประวัติศาสตร์ในการ
ที่ยอมแลกกับชีวิตอ่ะ
เปิดโปงความจริง
แต่ทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับ
ผม ทำบัตร
ชาติบ้านเมืองไงเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวครับ
บริจาคอวัยวะเนี่ย นะครับ
พร้อมตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน แล้วก็บอกว่าเตรียมบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดไทย
มา กว่า ให้กับ
รวมไปถึงบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยครับ
สาธารณกุศลไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตาผมอวัยวะ ในร่างกาย ผมบริจาคร่างกายผม
ซึ่งบอกว่าถ้าถึงวันที่ฟ้าลิขิตก็ไม่เสียดายชีวิตถ้าในบ้านเมืองมีคนแบบผมสักล้านคนประเทศคงดีกว่านี้ครับแล้วก็ยืนยันบอกว่าไม่มีนักการเมืองคนไหนอยู่เบื้องหลังแน่นอนครับ
นะครับให้กับ สภากาชาดไทยเรียบร้อยแล้ว เมื่อหลายปีก่อน บริจาคร่างกาย
แล้วก็ไม่ได้ไปจับมือกับบิ๊กโจ๊กนะที่จะเอาข้อมูลออกมาแฉกันคือบางคนบอกว่าเฮ้ยตอนนี้คุณอัจฉริยะแท็กทีมกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า
บริจาคอวัยวะ ไปแล้ว และชีวิตผมเนี่ย ทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
เพราะว่าประเด็นเดียวกันเลย
ประเด็นเดียวกันเลยครับและพุ่งเป้าไปที่ผบ.ตร.เช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าถึงวันที่ฟ้าลิขิต ผมก็ไม่ได้เสียดายชีวิตเพราะว่าชีวิตผมก็ไม่ได้เป็นผมแล้ว
ทีนี้ ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับ
ผมบริจาค ทุกอย่างในร่างกายผมให้กับ
นี่แกก็ไลฟ์สด ผ่านเพจทนายคลายทุกข์นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับทุกช่องทางนะครับทั้ง 3 แพลตฟอร์มเมื่อคืนไปลอยกระทงที่ไหนครับไม่ได้ไปครับ
ก็คล้ายๆกับว่าออกโรงเชียร์คุณอัจฉริยะเหมือนกันนะ คือมีช่วงหนึ่งที่ ทนายเดชาพูดถึงว่าบิ๊กโจ๊กกับคุณอัจฉริยะเนี่ย
นะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปนะครับนั่ง
กำลังเหมือนแท็กทีมกันหรือเปล่าแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ามีตำรวจ200
ดื่มอยู่แถวบ้านไม่มีอะไร
นายเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มีการจ่ายส่วย
ก็เห็นคนมันเยอะ นะครับคนเยอะมี ลูกน้องส่งภาพส่งอะไรคนเยอะ
เส้นเงินเนี่ยไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปถึงอดีตนายกด้วย
นะครับเมื่อเช้านี้ผมได้รับ
ทนายเดชาบอกว่าโอ้โหฟังข่าวแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเลยจุกร
แจ้ง ว่ามีการจุดพลุเล่นกันทีู่
ประมาณอย่างเงี้ยแกก็ชอบพูดประมาณแบบนี้เนาะ
สะพานปรีดี
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะฝากทั้งคู่เนี่ยไปให้สุด
แล้วก็ปรากฏว่าจุดพลุไปก็เด็กได้รับบาดเจ็บ
มีหลักฐานก็มอบให้กับกรรมาธิการไปเดี๋ยวคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ไปแกะต่อว่า
แล้วก็เป็นข่าวที่ดาราเคเทยเป็นคนถ่ายคลิปอะไรถ่ายทอดสด
เส้นเงินไปถึงใครบ้าง แต่แหล่งข่าวที่ทนายเดชาได้มาเนี่ยลือกันว่าเส้นเงินบางเส้น
ก็ สั่นคลอนกันลั่นนะครับ ก็ปรากฏว่าทางฝ่ายของ
อาจไปถึงนักข่าวบางคนด้วยนะ
นักข่าวช่องหนึ่ง
อืม
ใครวะ
นะครับที่มีกรณีพิ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs>
พาทกับดาราเคปกระเทยแล้วก็เอาภาพไปใน
นี่ต้องรอติดตามเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะทนายเดชาบอกแบบนั้นนะครับแต่ถือว่าการแฉครั้งนี้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติแน่นอน
ลงใน Facebook อะไรนะ เมื่อกี้ก็โทรมาปรึกษาเขาไปแจ้งความที่สภ.
ขณะเดียวกันครับทนายเดชายังบอกถึงกรณีที่มีคนสงสัยว่า
พระนครศรีอยุธยา นะครับไปแจ้งความเพื่อ
บิ๊กโจ๊กกับคุณอัจฉริยะเนี่ยไปเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน
ดำเนินคดีตามกฎหมายที่ลงนะฮะพนครศรีอยุธยา
ทนายเดชาบอกว่าถ้าให้พูดตรงๆก็คือ
นะครับเพื่อการหมิ่นประมาทเอาภาพอะไรเข้าไปนะฮะ
เอามาจากตำรวจด้วยกันนี่แหละ
เป็นนักข่าวส่งผัวเมีย
มันจะมีคนที่เหมือนเสียประโยชน์อะ
มาเป็นสติงเกอร์หรือเปล่าที่อยุธยาโทรมาปรึกษาเมื่อกี้เขาไปแจ้งความแล้วนะฮะ
จำได้ป่ะคือก่อนหน้านี้มันจะมีแบบว่าอาจจะมี 2กลุ่มกลุ่มหนึ่งเสียประโยชน์กลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์
ครับสวัสดีคร
ไอ้กลุ่มที่เสียประโยชน์เนี่ย
ับสวัสดีทุกท่านครับทุกช่องทางนะครับ
บางครั้งมันถูกไล่ออกจากราชการไปแล้วมันโดนจับได้ก่อนมันก็หลักฐานพวกนี้
แพลตฟอร์ม เมื่อคืนไปลอยกระทงที่ ไม่ได้ไปครับ
มาสาวไส้ไอ้คนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยแหละครับคล้ายๆกับว่าเหมือนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ประมาณแบบนั้นเลย
ก็เห็นคนมันเยอะ
นอกจากนี้ครับทนายเดชาบอกว่างานนี้เจ็บกันทั้งสองฝ่ายแน่นอนแล้วหน่วยงานที่ถูกกล่าวอ้างต่างๆอย่างตำรวจไซเบอร์ก็เป็นหน่วยงานที่มีชื่อเสียง
มีลูกน้อง เมื่อเช้านี้ผมได้รับ แน่นกันที่
ปราบปรามอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เว็บพนันออนไลน์มานักต่อนักแล้ว บางคนก็ไปตั้งคำถามบอกว่าหน่วยงานนี้ปราบปรามเว็บพนันออนไลน์หรือว่ามีใครนอกลู่นอกทางหรือเปล่า
เคปกระเทยเป็นคนอัดคลิปอะไรถ่ายทอดสด
นี่ โอ้โห
แล้วก็
คือถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องจริงนะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ด่าทออะไรกันลั่นนะครับ ก็ปรากฏว่าทางฝ่ายของ
เอามาแฉให้หมดเลยใครทำอะไรอ่ะ
นักข่าวช่อง
คือไอ้เรื่องแบบนี้นะใครทำอะไรที่มันชั่วๆไว้เนี่ย
ที่มีกรณีพิพาทกับ
มันต้องจัดการให้สิ้นซาก
ดาราเคปกระเทยแล้วก็เอาภาพไปใน
รอดูวันนี้นะคะวันนี้เลยทีนี้เรามาดู feedback ของผบ.ตร.หน่อยที่ถูกพาดพิงคือเขาบอกบิ๊กโจ๊กอยู่ในช่วงเอาคืน แต่ว่าผบ.ตร.จะตอบประเด็นของบิ๊กโจ๊กยังไงบ้างนะคะบอกว่าส่งเอกสารให้ผบ.ตร.หมดแล้วผบ.ตร.นิ่งเฉยใช่ไหมเดี๋ยวดูว่า ท่านกิตติรัตน์จะว่ายังไงส่วนนายกอนุทินก็เช่นกันค่ะเพราะว่าพาดพิงถึงรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมนธรรมนัสหรือว่า รัฐมนตรีชอช้างอะไรเงี้ยมีการพูดชื่อออกมาแล้วด้วยนะคะจากปากนายกหนูแต่จะใช่คนเดียวกับที่เขาจะแฉหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะว่านายกหนูจัดการเรื่องแก๊งสแกมเมอร์กับพนันออนไลน์ยังไงบ้างค่ะเมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศการลงนาม MOU ร่วมกับ 15 องค์กรในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่าทุกหน่วยงานดำเนินการเต็มที่อยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้เงียบเลยเป็นเรื่องของวิธีการต่างๆที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะและหน่วยงานที่ดำเนินการสำเร็จแล้วก็ไม่ได้ออกมาเหมือนกับเป่าประกาศว่าทำสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไปทำกับใครเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร
เราทำตาม การข่าวทำตาม
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับงานข่าวก็ต้องอาศัยความร่วมมือกับทุกหน่วยงานในการสำรวจเส้นทางการเงินการใช้เทคโนโลยีดักการทำผิดของผู้ที่ทำผิดกฎหมาย
พฤติกรรม ทำตาม หน้าที่ที่เรามีอยู่ นะครับมีทั้งหา ข่าวเองมีทั้งคนมาแจ้งความ
พอถึงเวลาเนี่ยจะรวบรวมแล้วมาสรุปอีกทีนึง
มีทั้ง สิ่งที่
ไม่ใช่ไม่ทำไม่ใช่ไม่มีผลงานแค่ยังไม่ได้เป็นข่าว
เรา ประสานงานกับนานาชาติแล้วก็ไป
พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆจะเป็นแบบนั้น
ทำการ
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ป้องกันปราบปรามนะครับเราไม่ได้ทำตาม
ตนเคยแจ้งไปแล้ว ว่าการที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นไปไม่ได้
เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ไหนมาเพราะว่า
ตั้งแต่มีเรื่องไม่ได้เงียบไม่ได้นิ่งทำตลอด
เราก็มีหลักการทำงานของพวกเราอยู่แล้วอย่างที่เห็นได้ชัดมันก็
แล้วก็ทรัพย์สินที่ยึดมาได้หลากหลายหมื่นล้านแล้ว รวมถึงดำเนินคดีกับคนทำผิดที่เป็นต่างชาติ
ที่ผลิตมาจาก
ทั้งเพิกถอนวีซ่าเพิกถอนที่พำนับ
การสรุป
เราได้ทำทุกอย่างหมดแล้ววันนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจ
งานที่ได้ทำมา ซึ่ง การปราบอาชญากรรมทางสแกมเมอร์เนี่ย
เราจึงมีงานลงนาม MOU ครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะ
มัน ประสิทธิภาพของงานก็จะเทียบจากตรงไหนได้นอกจาก
สำหรับเรื่องที่คุณอัจฉริยะ เหมือนกับออกมา
เงินที่ได้
พูดเรื่องหลักฐานต่างๆแล้วยื่นหนังสือให้กับฝ่ายค้านตรวจสอบเส้นทางการเงินนักการเมืองชอช้าง
ยึด นะครับดำเนินคดี กับ ผู้ที่เกี่ยวข้อง
แกพูดเองนะคุณอนุทินเนี่ยพูดประเด็นนี้ topic นี้โดยชี้ไปที่คุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็บอกว่านี่ก็ชอช้างอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะคนนี้เกี่ยวไหมล่ะหลานผมเกี่ยวไหมล่ะ
ป้อง แล้วก็ พูดง่ายๆในประเทศคนที่ทำผิดออกไปจากประเทศไทยเราแล้ว ก็ ยึดทรัพย์ นะครับ อายัดทรัพย์ ตอนนี้
ใครที่จะเปิดโปงเปิดประเด็นพูดออกมาเลยไม่ต้องอักษรย่อบอกมาเลยว่าชอช้างคือใคร
มีกระทรวงการคลังเข้ามาแล้ว นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ MOU
ต้องมีหลักฐานด้วยนะถ้าจะพูดขอให้เอาหลักฐานมาให้ที่ผบ.ตร.
ก็ทุกรูปแบบ สรรพากรเข้า ศุลกากรเข้า
แล้วก็มาให้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สรรพสามิตเข้า นะครับ
ขอให้กลับไปถามคนที่ยื่นทำไมไม่มาส่งให้ผบ.
ธนาคารแห่งประเทศไทยท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็
ตร.ไปส่งให้ฝ่ายค้านทำไมฟังดูช่วงนี้ค่ะ
แจ้งมาชัดเจนว่าท่านให้ความร่วมมืออย่างไรท่านก็บอกมาชัดเจนว่าการปราบอาชญากรรมทางสแกมเมอร์เนี่ย มัน ประสิทธิภาพของงานก็จะเทียบจากตรงไหนได้นอกจากเงินที่ได้ ยึด นะครับดำเนินคดีกับ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ป้องแล้วก็ ผู้งานในประเทศคนที่ทำผิดออกไปจากประเทศไทยเราแล้วก็ ยึดทรัพย์นะครับอายัดทรัพย์ไหนล่ะครับเอ่ยชื่อสิครับ นี่นั่นจอช้างคนนี้ก็จอช้างนะ เกี่ยวไหมล่ะหลานผมเนี่ย ผมก็รู้ ก็ คนที่พูดนะเอ่ยชื่อเลยไหนๆจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติแล้วเดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับรองความปลอดภัยให้เดี๋ยวผมจะไปขอท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วย นะครับว่ามาเอ่ยชื่อแล้วจะรับรองความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่เลย นะครับเพราะพอบอกชื่อย่อมาเนี่ยมันไม่พอฮะต้องขอชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแล้วไม่ต้องไปบอกทีวีฮะ นี่มาบอกผมก็ได้บอกใครก็ได้ให้เอามามอบให้ฮะมอบให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่าไปผิดซอยฮะมามอบให้ปปง.มามอบให้อธิบดี DSI มอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
คือการปราบแก๊งสแกมเมอร์วันนี้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะมีหน่วยงานที่เป็นผู้สนับสนุนลงนามด้วยทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แล้วก็มีกสทช.ด้วยคือเนี่ยลงนาม MOU วันนี้เป็นการทำเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยเป็นฝ่ายสนับสนุนการปราบปรามและสอบสวนให้มีความคล่องตัวนะคะ ทีนี้นายกก็มีการพูดแบบนี้ไปแล้วเราฟังของผบ.ตร.กันบ้างนะคะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะคะปฏิเสธตอบคำถามเรื่องบิ๊กโจ๊กเลยอะค่ะเพราะว่านักข่าวก็เนี่ยจ่อไม่ถาม ได้ฟังบิ๊กโจ๊กพูดแล้วยังคะท่านนะ ท่านกิตติรัตน์บอกว่าไม่ขอตอบอะไรดีกว่า ก็เลยถามต่ออ้าวแต่เขาออกมาพูดเปิดเผยข้อมูลรายวันเลยนะเป็นเรื่องแค้นส่วนตัวหรือเปล่าเรื่องภายในองค์กรตำรวจหรือเปล่าเพราะอย่างที่เราทราบกันดราม่าก่อนหน้านี้จนกระทั่งทุกวันนี้บิ๊กโจ๊กไม่ได้มีตำแหน่งตำรวจแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความแค้นส่วนตัวเพื่อเอาคืนหรือเปล่า พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ หัวเราะค่ะก่อนตอบว่าไม่ขอเอ่ยชื่อใครส่วนเรื่องความแค้นไม่แค้นหรือมีอะไรจะพูดรายวันก็ให้พูดไปพวกเราเป็นตำรวจมีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาทำงานดีกว่าส่วนคำถามที่ว่าองค์กรตำรวจถูกโจมตีหนักและรุนแรงมากๆเลยจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างหรือเปล่าผบ.ตร.บอกว่าเรื่องนี้ขอไปพิจารณาแต่โดยส่วนตัวแล้วอยากให้แต่ละคนได้มีหิริโอตัปปะนี่ นะแล้วก็มีธรรมะของตัวเองและย้ำว่าคนที่ทำงานที่ดีในองค์กรตำรวจก็มีตนเองไม่ต้องมีแฟนคลับ แต่ต้องทำงานเพื่อประชาชนไปฟังกันดูค่ะ
ผมคิดว่า ดูเหมือนว่าเป็นความแค้นส่วนตัวในองค์กรตำรวจเลย
ท่านจะดำเนินการหรือจัดการยังไงกับไอ้ตรงนี้ครับที่บอกว่ามีการคนนอกที่มาพูดถึงโจมตีตลออย่างเงี้ยฮะ
คือ ผมไม่เอ่ยชื่อใครนะแต่ว่าจะแค้นหรือไม่แค้นจะมีอะไรที่จะพูดกันรายวันก็พูดไปเถอะครับ พวกเราเป็นตำรวจเรามีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาระวังรถนะครับ
ผบครับเห็นตอนนี้
ก้มหน้าก้มตาทำงานดีกว่าครับ
ตำรวจบางท่านก็ไม่พอใจครับไปยื่นหนังสือกับท่านเมื่อวานนี้ครับบอกว่าเหมือนกับมีการทำลายองค์กรตำรวจและการมาเปิดเผยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า บางประโยคหรือคำพูดที่ออกมาเนี่ยต้องรับผิดชอบครับผมคิดว่า อยากให้ แต่ละท่านนะครับ ได้มีหิริโอตตัปปะ อยากให้มีธรรมะของตัวเองหน่อย พวกผมเป็นตำรวจ เราคนที่ทำงานที่ดีก็มี นะครับเรามีหน้าที่ทำงานเพื่อประชาชน เสียงสะท้อนต่างๆมีทั้งฝั่ง ที่เป็นแฟนคลับทั้งฝั่งหนึ่งเลขฝั่งหนึ่งผมไม่ต้องการแฟนคลับ
และยังฝากไปถึงคนที่อยู่กรมตำรวจด้วยนะคะบอกว่านี่คือบ้านเราที่เคยที่เป็นที่พำนักที่อยู่ที่กินที่ให้เงินเดือนที่ให้อาชีพ
นี่คือบ้านเราครับ นี่คือสิ่งที่เคย ให้ที่พำนัก ให้ที่อยู่ ให้ที่กิน ให้เงินเดือน
เราต้องเข้าใจตำรวจในฐานะสถาบันและองค์กรที่ฝึกฝนเรามา
ให้อาชีพเรา ผมเองก็เติบโตมาจากครอบครัวเล็กๆพ่อเป็นตำรวจ
ตนเองเติบโตมาจากครอบครัวตำรวจและถูกฝึกอบรมจากโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ยิ่งพ่อเป็นตำรวจเราต้องเข้าใจตำรวจ เราจะพูดอะไร
ที่ปลูกฝังวินัยซื่อสัตย์และอุดมคติของตำรวจไว้ในความคิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้อะไรกับเราจนเกษียณเราพ้นราชการไปให้สวัสดิการเราอย่างไร
หรือเราจะคิดอะไรก็ต้องเข้าใจพื้นฐานตำรวจนะครับ เป็นสถาบันเป็นองค์กร ที่ฝึกฝนเรามา ผมเติบโตมาจากครอบครัวที่ สอนให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เราต้องสำนึกต่อบุญคุณที่องค์กรนี้ให้มา
เมตตา
และ
แล้วก็กตัญญู
นะคะเป็นเรื่องร้ายแรงและรุนแรงมากที่พูดถึงกรมตำรวจแบบนี้กระทบต่อความรู้สึกและจิตใจของตำรวจทั้งประเทศ
ผมเติบโตมาจากโรงเรียนเตรียมทหาร สอนให้ผมมีวินัย ซื่อสัตย์รักชาติรักสถาบัน
ก็เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็
ไม่รู้ฝากถึงใครนะคะ
มีความเป็นทหารอยู่ในตัว
ก็เดากันไปว่าฝากถึงใคร
ผมถูกฝึกอบรมมาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ถ้าทำได้อย่างที่พูดไว้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ดีนะถูกไหม
วินัยตำรวจวินัยทหาร อุดมคติตำรวจ ปลูกฝังอย่างนี้
ให้รู้บุญคุณว่า ประเทศชาติเนี่ยให้อะไรกับคุณบ้างและคุณทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างนะถ้าทำได้แบบนั้นมันก็ดีแต่ตำรวจอีกหลายนายมันทำไม่ได้ไง ก็จะบอกไปจริงๆว่ามันก็มีตำรวจประเภทแบบนั้นอยู่เนาะ